สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาสรุปนะคะในเรื่องสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะครูตุ่มก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะเป็นทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะแล้วก็ลักษณะต่างๆนะคะของสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตนะคะก็ได้พูดกันไปแล้วในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาดูนะคะว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้นนะคะ เมื่อ เรารู้เราพบเราเห็นแล้วหลังจากนั้นเราก็มาสรุปนะคะว่าสิ่งต่างๆอยู่รอบตัวเรานั้นนะคะ เราควรที่จะศึกษา มีวิธีการใช้หรือการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ รอบตัวเราที่เราพูดไปในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะก็คือ มีสิ่งที่มีชีวิตอยู่มากมายนะคะสิ่งมีชีวิตต่างๆนะที่อยู่รอบตัวเรามีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะอย่างเช่นในเรื่องของคนพืชสัตว์สิ่งของพวกนี้โต๊ะเก้าอี้หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทั้งจะเป็น ทั้งของใช้ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะอันนี้เราก็สามารถที่จะบอกได้เลยนะคะว่าอันไหนเป็นสิ่งมีชีวิตและอันไหนเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ทีนี้ดูต่อเลยนะคะ บางชนิดนะคะเคลื่อนที่ได้ บางชนิดเคลื่อนที่ไม่ได้ หายใจได้ กินอาหารได้เจริญเติบโตได้ บางชนิด ก็จะมีลักษณะที่ตรงกันข้ามกับที่ครูตุ่มพูดมานะคะ ก็คือ สิ่งที่มีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะทีนี้เราก็จะมาแยกนะคะสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา สามารถที่จะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะทีนี้มาดูนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะก็คือกลุ่มที่มีชีวิตก็คือ มนุษย์สัตว์และพืชนะคะซึ่งมีการดำรงชีวิตที่ เหมือนกันในเรื่องของ การกินอาหาร กินน้ำกินอาหารพวกนี้นะคะ มนุษย์สัตว์และพืชค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะแต่จะแตกต่างในเรื่องของการกินอาหารที่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเคลื่อนที่ได้ เติบโตได้มีลูกได้และหายใจได้อันนี้เราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตนะคะต่อเลยนะคะ คนหรือมนุษย์นะคะมาดูนะคะในเรื่องของการกินอาหารการกินอาหารของมนุษย์ก็จะใช้ปากมีการเจริญเติบโตนะคะมีการเคลื่อนที่โดยการเดินการวิ่งการกระโดดที่เรา ปฏิบัติที่อยู่รอบตัวเราในชีวิตประจำวันสามารถหายใจได้ทางจมูกและมีการสืบพันธุ์ได้เมื่อถึงวัย อันเหมาะสมและสมควรนะคะต่อไปเลยนะคะ สัตว์ก็เช่นเดียวกันนะคะกินอาหารโดยการใช้ปากนะคะการเคลื่อนที่โดยการวิ่งกระโดดบินเคลื่อนไหวนะคะ มีการหายใจแล้วก็มีลูกหลานมีการสืบพันธุ์นะคะที่แตกต่างกันออกไปตามชนิดของสัตว์นะคะทีนี้นะคะ ในเรื่องของพืชนะคะพืชถือว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่กินอาหารหรือว่าดูดอาหารทางรากนะคะ มีการเจริญเติบโตเคลื่อนไหวโอนเอ็นไปตามลม แต่ถ้าเคลื่อนไหวโดยการยก ต้นหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะสามารถยกได้โดยมนุษย์นะคะเป็นการยกย้ายไปอย่างนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ พืชก็สามารถที่จะหายใจทางใบแล้วก็สืบพันธุ์โดยการใช้เมล็ดผล นะคะถ้าเป็นพวกดอกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการที่แมลงนะคะมา เอาน้ำหวานไปผสมกับเกสรในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะถ้าเป็นพืชผลก็จะเป็นในลักษณะของการใช้เม็ดใช้ผลเพื่อการสืบพันธุ์พวกนี้นะคะ ต่อไปเลยนะคะ ต้นไม้สิ่งที่มีชีวิตที่กินอาหารด้วยการ ดูดสารอาหารผ่านทางรากนะคะก็จะมีการเจริญเติบโตมีการเคลื่อนไหวโดยสังเกตจาก การอ่อนไหวโอนไหวของลมนะคะพัดก็จะทำให้นะคะใบนั้นสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะคะการเจริญเติบโตเราสามารถสังเกตได้จากความยาวของลำต้นขนาดลำต้นความสูงขนาดของใบอันนี้เราสามารถที่จะสังเกตและบ่งบอกได้ว่าต้นไม้มีการเจริญเติบโตนะคะและในขณะเดียวกันต้นไม้นะคะก็หายใจทางใบแล้วก็มีการขยายพันธุ์ได้ดังที่ครูตุ่มเคยนำเสนอแล้วก็พูดไปแล้วในเรื่องของเมล็ดและผลนะคะ ทีนี้ดูต่อเลยนะคะ มาดูนะคะกลุ่มไม่มีชีวิตนะคะ กลุ่มนี้นะคะไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้กินอาหารได้หายใจเคลื่อนไหวและเจริญเติบโตได้นะคะอันนี้ทีนี้เรามาดูเลยนะคะว่า กลุ่มไม่มีชีวิตนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เราก็จะแยกย่อยออกไปนะคะสิ่งมีชีวิตนะคะทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือมนุษย์สร้างขึ้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ น้ำดินอากาศต้นไม้พวกนี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอันนี้นะคะสามารถที่จะดูได้ภาพหรือมองออกไปนอกห้องได้นะคะว่าน้ำดินอากาศนะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะต่อไปนะคะ สิ่งที่ ไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นก็จะเป็นพวกบ้านรถยนต์นาฬิกาแว่นตาอุปกรณ์นะคะเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ง่ายๆเลย ทีวีโทรทัศน์อะไรพวกนี้นะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตสมุดหนังสือ นะ อันนี้เราเรียกสิ่งนี้ว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ต่อไปเลยนะคะเราก็จะมาดูต่อว่าความหมายของสิ่งมีชีวิตนะคะเมื่อเราพูดมาทั้งสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตแล้วเดี๋ยวนี้เราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะสิ่งมีชีวิตนะคะก็คือสิ่งที่มีตัวตนสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ต้องการอาหารต้องการที่อยู่ มันก็จะลึกลงไปนะและสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ แต่ในเรื่องของการดำรงชีวิตหรือว่าการดำเนินชีวิตนะต้องมีการใช้พลังงานก็คือเมื่อกินอาหารเข้าไปกินน้ำเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายของเราเป็นยังไงคะมีพลังงานนะในการเคลื่อนไหวนะคะการใช้พลังงานของมนุษย์นะทีนี้มาดูเลยนะคะว่าสิ่งมีชีวิตนะมีลักษณะที่สำคัญอย่างไรบ้างดูต่อเลยนะคะ ลักษณะที่สำคัญนะคะของสิ่งมีชีวิต ต้องมีการเจริญเติบโตดังที่ครูตุ่มได้นำเสนอไปแล้วใช่ไหมคะว่าถ้ามนุษย์คนเรานะคะกินน้ำกินอาหารเข้าไปกินอาหารอะไรที่มีประโยชน์นะคะก็จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตได้นะคะเมื่อกินอาหารเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายของเราเกิดพลังงานสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะคะออกกำลังกายเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นะคะก็คือเกิดจากการที่เรากินอาหารเข้าไปทำให้ร่างกายของเรานั้นมีพลังงานสามารถที่จะเคลื่อนที่เดินวิ่งหรือว่าทำสิ่งต่างๆได้นะคะ แล้วหลังจากนั้น ก็จะถึงวัยอันสมควรก็สามารถที่จะสืบพันธุ์มีลูกมีหลานได้นะคะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมก็คือ ถ้าสมมติว่าร่างกายของคนเรานะคะเมื่อรู้สึกหนาวก็จะขนลุกเราก็จะเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ ถ้าร้อนเราก็จะเปิดพัดลม เมื่อกลัวอาการเจ็บเราก็จะไม่กล้าเข้าใกล้ อันนี้นะคะโดยส่วนใหญ่แล้ว การ ตอบสนองพวกนี้ มนุษย์จะไวนะคะประกอบไปด้วยเซลล์ต่างๆอันนี้มันก็จะลึกลงไปก็คือร่างกายของคนเรานะก็คือมีพัฒนาการที่เจริญเติบโตเซลล์ต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราก็จะพัฒนาไปนะคะมีการหายใจแน่นอนนะคะสิ่งที่ เขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะต้องมีการหายใจทางจมูกแต่ว่าสัตว์บางประเภทนะก็จะมีการหายใจที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการขับถ่ายของเสียนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของอุจจาระปัสสาวะหรือในรูปของเหงื่อซึ่งนะคะการขับถ่ายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน และสัตว์บางประเภทก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะในเรื่องของการกินอาหารหรือว่าแร่ธาตุต่างๆอย่างนี้นะคะการกินอาหารการกินอาหารการบริโภคอาหารของคนสัตว์พืชก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปคนก็จะมีการบริโภคอาหารทางปากนะคะเมื่อกินอาหารเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายของเรามีพลังงานและก็แร่ธาตุบางชนิดก็จะทำให้ร่างกายไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายไปบำรุงบางสัดส่วนของร่างกายทำให้ร่างกายมีพลังงานและร่างกายแข็งแรงนะคะ ต่อเลยนะคะ เราก็จะมาดูนะคะในเรื่องของความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตทีนี้นะคะสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมาดูแล้วก็ทำการเปรียบเทียบกันนะคะว่ามีความแตกต่างข้อแตกต่างกันอย่างไรนะ ทีนี้มาดูนะคะความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามีอยู่มากมายมองรอบๆไปมองซ้ายที่ขวาที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรามองออกไปนอกบ้านจะเป็นต้นไม้ผีเสื้อสุนัขแมวดวงอาทิตย์ก้อนเมฆมองไปอย่างนี้นะคะบ้านถนนนะคะ อันนี้ เราเรียกว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ทีนี้เราก็สามารถที่จะแบ่งออกนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต นะคะทีนี้เราก็จะ มาคิดว่า สิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างสิ่งไม่มีชีวิตอะไรบ้างหนูสามารถบอกได้เลยใช่ไหมคะเราเรียนมาจนจะจบหน่วยการเรียนรู้แล้วสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ อันไหนจัดเป็นสิ่งมีชีวิตอันไหนจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต อันไหนเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นนะคะหนูสามารถบอกได้เลยนะคะ ต่อเลยไปเลยนะคะอันนี้เป็นภาพที่ครูตุ่มนำเสนอในส่วนของสิ่งมีชีวิตนะคะก็คือ สัตว์พืชพวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งมีชีวิต นอกจากรั้วบ้านอะไรในส่วนนั้นนะคะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะมันอยู่ในภาพเดียวกันเพื่อให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาตินะคะ ทีนี้นะคะลักษณะของสิ่งมีชีวิต ทีนี้นะคะเราก็มาดูนะคะว่าหายใจได้กินอาหารได้ขับถ่ายเคลื่อนไหวตอบสนองอะไรพวกนี้นะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็จะมีลักษณะพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของการเจริญเติบโตเมื่อถึงวัยอันควรก็สามารถที่จะสืบพันธุ์มีลูกมีหลานได้ นะส่วนลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตก็จะตรงข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตนะคะ ก็คือ สิ่งมีชีวิตสามารถปฏิบัติได้สิ่งไม่มีชีวิตทำไม่ได้ และเรายังจะมาแยกอีกนะคะก็คือสิ่งที่มีชีวิตตามธรรมชาติและสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์หรือว่าคนสร้างขึ้นทีนี้มาดูเลยนะคะคุณยกตัวอย่างในเรื่องของ ตุ๊กตาหมีนะคะตุ๊กตาหมีถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตมันจะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้โดยการที่คนเราอุ้มยกไปอย่างนี้นะคะ นอกจากตุ๊กตาหมีแล้วยังมีหลายๆอย่างนะคะที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะสิ่งมีชีวิตนะคะ นักเรียนหลายๆคนสามารถที่จะตอบได้สามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าข้อแตกต่างของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั้นโดยทั่วไปแล้วมีลักษณะอย่างไรนะคะ ดูเลยนะคะอันนี้ครูตุ่มก็จะลึกลงไปนะมีระบบแบบแผนนะคะก็คือเอาง่ายๆเลยนะคะสิ่งมีชีวิตจะเกิดขึ้นจากส่วนต่างๆอย่างเช่นในเรื่องของอวัยวะและส่วนต่างๆที่ประกอบไปด้วยการทำงานที่มีระบบแบบแผนนะคะอันในเรื่องของการ สร้างอาหารของพืชระบบหายใจของสัตว์การทำงานก็คือให้มันเกี่ยวข้องหรือว่าเกี่ยวพันกันโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คือ เมื่อเรากินอาหารเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตสามารถเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นระบบของมันนะคะ ต่อไปเลยนะคะข้อที่2นะคะสืบพันธุ์ได้นะคะ สามารถสืบพันธุ์ได้เพื่อให้มีเผ่าพันธุ์ของตนเองให้ ชีวิตนั้นอยู่รอดต่อไปโดยนะคะมีการสืบพันธุ์แตกหน่อออกลูกออกหลานอันนี้เราก็เลยบอกได้ว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะสิ่งมีชีวิตสามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะคะโดยการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาการของเซลล์ที่เพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีขนาดเพิ่มมากขึ้นมีขนาดใหญ่ขึ้นก็สามารถที่จะ สืบพันธุ์ มีลูกมีหลานกลายเป็นลูกเป็นหลานที่มีขนาดเล็กจากเด็กเล็กเด็กโตอะไรขึ้นไปก็ไปตามพัฒนาการขึ้นอยู่กับการบริโภคอาหาร การเสริมแร่ธาตุอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ร่างกายมีพัฒนาการที่แตกต่างกันไปนะคะ มีการใช้พลังงานในการเจริญเติบโตนะคะหรือว่าการดำรงชีวิตจำเป็นต้องใช้พลังงานโดยนะคะอาหารที่เรากินเข้าไปก็จะทำให้เรานั้นมีพลังงานที่สามารถใช้ในการดำรงชีวิตดำเนินชีวิต กินอาหารเข้าไปทำให้เรามีแรงในการเดินวิ่งอย่างนี้นะคะหรือทำกิจกรรมเพื่อให้ร่างกายหรือว่าการดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะคะทำให้ร่างกายของคนเรานะแข็งแรงเมื่อร่างกายของเราแข็งแรงไม่เป็นโรคก็จะทำให้นะสุขภาพร่างกายของคนเรานั้นดีขึ้นนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ในข้อที่5นะคะการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะสามารถที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะในเรื่องของการที่ดอกไม้นะคะเอาง่ายๆเลยนะคะอันนี้เป็นการนำเสนอถ้าย้อนกลับไปในชั่วโมงที่ผ่านมาครูตุ่มได้นำเสนอดอกทานตะวันไปแล้วนะคะดอกทานตะวันนะคะจะหันหน้าไปหาแสงแดดอันนี้นะคะ ก็คือเป็นการ เขาเรียกว่าการตอบสนองต่อแสงนะคะในเรื่องของดอกทานตะวันนะคะ ในชั่วโมงที่ผ่านมาครูตุ่มได้มีการนำเสนอภาพไปแล้วในบทนี้ก็จะลดน้อยลงนะก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาเยอะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะความสมดุลในร่างกายนะคะก็คือสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสมดุลในร่างกายของเราก็คือ ความที่เรา ดูแลนะคะ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์แล้วนะคะก็จะทำให้เรานั้นสามารถนะคะ ดื่มกินหายใจเคลื่อนไหวพวกนี้นะเพื่อให้เกิดความสมดุลกับร่างกายของเรานะคะ